ชายคนนี้เขามีดวงตาพิเศษที่สามารถมองเห็นว่าแต่ละคนเหลือเวลาในชีวิตอีกเท่าไหร่ ในขณะอยู่บนรถไฟเขาสังเกตเห็นว่ามือของชายคนหนึ่งเริ่มโปร่งใส นั่นหมายความว่าชายคนนั้นกำลังจะถึงฆาต แต่ตอนนั้นเขายังไม่เข้าใจความหมายของมัน ไม่กี่วันก่อนเขาเดินชนชายแปลกหน้าที่บางส่วนของร่างกายเริ่มโปร่งใส ด้วยความสงสัยเขาจึงแอบตามไปอย่างเงียบๆ เขาอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทันทีที่ถึงสี่แยกรถก็พุ่งชนชายคนนั้นตายต่อหน้า และนั่นทำให้เขารู้ว่าตัวเองมีพลังพิเศษที่สามารถมองเห็นโชคชะตาของคนอื่นได้ เขาทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงตอนเด็ก เขารอดชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกพ่อแม่ของเขาเสียชีวิต แต่เขารอดมาได้ เขาพยายามช่วยเด็กหญิงคนหนึ่งในเหตุการณ์นั้น แต่กลับเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้น เหตุการณ์นั้นกลายเป็นบาดแผลในใจเขากลายเป็นคนเงียบขรึมเขาทุ่มเททั้งชีวิตให้กับงานด้วยความขยันขันแข็งหัวหน้า จึงวางแผนจะเลื่อนตำแหน่งให้เขา แต่เรื่องนี้ทำให้เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเกิดความอิจฉาเพื่อนคนนั้นผลักเขาล้มลงเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูแล้วพบว่ามันพัง จึงไปที่ร้านมือถือเพื่อซื้อเครื่องใหม่ ขณะที่เขาลังเลว่าจะเลือกเครื่องไหนดีพนักงานสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาช่วย แต่เมื่อเธอยื่นโทรศัพท์ให้เขากลับเห็นว่ามือของเธอเริ่มโปร่งใส เขาตกใจจนรีบวิ่งออกจากร้าน ในใจเขาย้อนคิดถึงอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้น เขาอยากช่วยหญิงสาวใจดีในร้านมือถือ เขารวบรวมความกล้าแล้ว ขอเธอใช้เวลา 30 นาทีหลังเลิกงาน เขาบอกว่ามีเรื่องสำคัญอยากพูดด้วยที่ร้านกาแฟ เขาเห็นว่ามือของเธอกลับมาเป็นปกติ จึงดีใจเชื่อว่าตนเปลี่ยนโชคชะตาของเธอได้ แต่เขาไม่ได้พูดความจริงบอกเพียงว่า บางทีผมอาจช่วยชีวิตใครบางคนไว้ก็ได้ หลังออกจากร้านกาแฟเขารู้สึกเจ็บหน้าอก แต่ก็ไม่ได้สนใจวันถัดมาหญิงสาวนำหนังสือพิมพ์มาให้เกิดระเบิดที่โรงงานเคมีใกล้บ้านของเธอ เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงกับเวลาที่เธอจะเดินผ่านบริเวณนั้นพอดี แต่เพราะคำชวนของเขาทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ หญิงสาวขอบคุณเขา แต่ชายหนุ่มบอกว่าแค่ชวนออกมาคุยเล่นๆเท่านั้นเอง ไม่กี่วันต่อมาเกิดเรื่องขึ้นที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานคนนั้นแอบเอารถหรูของลูกค้าไปขับเล่น หัวหน้าจับได้จึงไล่เขาออกจากงาน เขาออกจากบริษัทด้วยความแค้น แต่ชายคนนั้นเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆมือของหัวหน้าเริ่มโปร่งใส เขารู้ทันทีว่ามีอันตรายจึงตามหัวหน้าอย่างใกล้ชิด แล้วเขาก็เห็นใบหน้าของหัวหน้าเริ่มโปร่งใสด้วย นั่นหมายความว่าอันตรายใกล้เข้ามามาก แล้วเขาเตรียมพร้อมอย่างระมัดระวัง และมันก็เกิดขึ้นจริงๆ เพื่อนร่วมงานคนนั้นกลับมาและพุ่งเข้าจู่โจมหัวหน้า ชายคนนั้นกระโดดเข้าขวางและรับท่อนไม้แทน มือของหัวหน้ากลับมาเป็นปกติ แต่หน้าอกของชายคนนั้นก็ปวดรุนแรงอีกครั้ง เมื่อเขาลืมตาขึ้น เขาพบว่าตัวเองอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล หมอบอกว่าไม่พบความผิดปกติใดๆ อาจเป็นเพราะความเครียด ขณะนั้นเขาเห็นเด็กหญิงอีกคนหนึ่งในโรงพยาบาลแขนของเธอกำลังโปร่งใส เขาอยากเข้าไปดูแต่หมอกลับหยุดเขาไว้ ปรากฏว่าหมอก็มีพลังเช่นเดียวกันใครที่เคยเฉียดความตายอาจได้รับดวงตาแห่งฟอร์จูน่าซึ่งตามตำนานโรมันโบราณฟอร์จูน่าเป็นเทพีแห่งโชคชะตาผู้ครอบครองดวงตานี้จะสามารถมองเห็นอนาคตของผู้อื่นได้ หมอเตือนอย่างจริงจังอย่าพยายามฝืนโชคชะตาเพราะผู้ที่ทำต้องแลกด้วยสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิต